สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีในช่วงสายๆครับของวันอาทิตย์ครับที่ 28 ครับเดือนกันยายน ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับแอดมินอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลครับในส่วนของ ภายใต้การดูแลครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับโดยคณะแพทยศาสตร์ท่านผู้ชม วันนี้จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศแล้วก็มาอัปเดตดูว่าสาเหตุว่าทำไม จังหวัดขอนแก่นครับถึงได้เป็นฮับครับเป็นศูนย์กลางของการรักษาพยาบาลครับแล้วก็เป็นศูนย์กลางของงานประชุมจัดสัมมนาต่างๆครับ โดยเฉพาะโดยโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะทุกคนนะครับเป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีความทันสมัย มีความสะอาด แล้วก็มีชื่อเสียงมากครับต้อง ผู้ได้ป่วยแล้วก็ นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ท่านผู้ชมนอกจากจะเป็นสถานรักษาพยาบาลที่นี่ยังเป็น ศูนย์การวิจัยครับแล้วก็เป็นที่เรียนรู้ของนักศึกษาแพทย์ครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับซึ่งแต่ละปีก็จะผลิตบุคลากรที่ได้คุณภาพที่นี่ครับออกไปครับให้กับประชาชนคนไทยครับนะครับทุกพื้นที่ครับแล้วก็ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับนอกจากจะเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ จังหวัดใกล้เคียงครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง มหาสารคามครับอุดรธานีครับจังหวัดชัยภูมิหนองบัวลำพูนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์แม้แต่เพื่อนบ้านเราทุกคนอย่างประเทศลาวกัมพูชาหรือว่า ประเทศพม่าครับเวียดนามครับก็มารักษาพยาบาลที่นี่กันเยอะมากเพราะว่าที่นี่ครับ จะมีนะครับชื่อเสียงมากในการรักษาพยาบาลครับโดยเฉพาะในส่วนของ ศูนย์มะเร็งครับแล้วโรคหัวใจครับแล้วก็ท่านผู้ชมล่าสุดทุกคนนี้ครับ อาคารความเป็นเลิศทางด้านการแพทย์ท่านผู้ชมนี่ครับอาคารหลังนี้ครับนี่ฮะ ก็กำลังจะก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วทุกคนนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาอัปเดตดูครับว่าการก่อสร้างนะครับมีอะไรคืบหน้าบ้างฮะ ท่านผู้ชมอันนี้คือโครงการ ก่อสร้างอาคารศูนย์บริการการแพทย์ชั้นเลิศนะครับโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับคณะแพทยศาสตร์ครับนี่ครับ ในส่วนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นท่านผู้ชมอันนี้คือเฟสแรกนะครับเฟสแรกนะครับตัวตึกก็เกือบ 80%ที่คนที่ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วครับทุกคนนะครับมีความสูงด้วยกันประมาณ 16 ชั้นนะฮะนี่ครับแล้วก็เฟส2ครับก็กำลังจะก่อสร้างครับเฟส2จะมีความสูงสูงกว่านะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีอาคารตึกครับประมาณ 30 ชั้นครับเกิดขึ้นที่นี่ฮะท่านผู้ชมนี่ฮะ โอ้โหขอนแก่นนี้กำลังเนื้อหอมแล้วก็กำลังมาแรงท่านผู้ชมทราบไหมครับ ด้านหลังของ ตัว อาคารศูนย์การบริการการแพทย์ชั้นเลิศนะครับก็จะมีคอนโดเกิดขึ้นนะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีห้างเซ็นทรัลสาขา 2 เกิดขึ้นด้วยเช่นกันครับก็กำลังก่อสร้างนะครับ เป็นเซ็นทรัลแคมปัสนะท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้คือ ทุนในการก่อสร้างครับของอาคารศูนย์บริการการแพทย์ชั้นเลิศนะครับของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับ 4,000 กว่าล้านบาทท่านผู้ชมนี่ครับใกล้จะแล้วเสร็จแล้วครับนี่ฮะ อยู่ในส่วนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับคณะแพทยศาสตร์อันนี้คือให้ดูภาพรวมครับของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ทุกคนนี่ครับ ท่านผู้ชมครับจังหวัดขอนแก่นครับกำลังผลักดันให้เป็นศูนย์กลางครับเป็นฮับครับของด้านการแพทย์การรักษาพยาบาล และก็อีกด้านหนึ่งก็คือการประชุมอบรมสัมมนา ซึ่งวันนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูโดยภาพรวมนะครับ มาดูในส่วนของ อัปเดตการก่อสร้างศูนย์อาคารบริการการแพทย์ชั้นเลิศครับของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นี้ครับท่านผู้ชมเฟสแรกก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วท่านผู้ชมครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูศูนย์ประชุมครับ ในส่วนของ ในตัวเมืองขอนแก่นด้วยนะครับ ทุกคนว่าศูนย์ประชุมขอนแก่นครับมีความใหญ่โตแล้วก็สวยงามแค่ไหนด้วยนะฮะ ท่านผู้ชมครับอันนี้คือถนนมิตรภาพนะครับ ที่จะเดินทางครับไปยังจังหวัดอุดรแล้วก็จังหวัดหนองคายท่านผู้ชมนะครับ ก็จังหวัดขอนแก่นก็มีคอนโดครับเกิดขึ้นมากมายท่านผู้ชมที่ดินนะท่านผู้ชมโดยราคาประเมินครับอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทต่อ 1 ตารางวาท่านผู้ชม โดยเฉพาะในส่วนของบริเวณกลางเมืองถนนศรีจันทร์นี่ฮะจังหวัดขอนแก่นก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีที่ดินที่ราคาสูงครับเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยนะฮะ อันนี้คือด้านหน้าก็เห็นนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ศูนย์ อาคารบริการนะครับ ทางด้านการแพทย์ครับของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ท่านผู้ชมนี่ครับใกล้จะแล้วเสร็จแล้วครับนี่ฮะ เฟสแรกนะท่านผู้ชมนี่ครับ ท่านผู้ชมครับถัดจากตัวอาคารศูนย์บริการทางด้านการแพทย์นะครับของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ท่านผู้ชมนี่ครับก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลนะครับขอนแก่นนะครับนี่ครับสาขา2ครับก็กำลังลงเสาครับนี่ครับนี่ครับก็เริ่มก่อสร้างแล้วครับก็คิดว่าอีกไม่นานท่านผู้ชมนี่ครับ นอกจากจะเป็นศูนย์การค้าเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะครับทุกคนก็จะมีคอนโดที่พักอาศัยครับเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับโอ้ท่านผู้ชมดูดิครับ อสังหาริมทรัพย์ของจังหวัดขอนแก่นตอนนี้คือกำลังเฟื่องมากนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เป็นสาขา2ก็คือหรือว่าเซ็นทรัลขอนแก่นแคมปัสนะฮะนี่ครับ อยู่ไม่ไกลจากในส่วนของมหาวิทยาลัยขอนแก่น และก็โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะฮะ ท่านผู้ชมครับทุนนะครับของนักธุรกิจครับที่มาลงทุนที่นี่ครับในส่วนของห้าง สรรพสินค้าก็คือในเครือเซ็นทรัลครับแล้วก็ที่พักอาศัยครับคอนโดก็จะเป็นในเครือของ CP ท่านผู้ชมนี่ครับก็เป็น2บริษัทยักษ์ใหญ่ครับนะครับที่ตัดสินใจที่จะนี่ครับ ผลักดันนะครับขอนแก่นครับให้เป็นมหานครครับของทางอินโดจีนครับประเทศที่ติดกับลุ่มแม่น้ำโขงอย่าง กัมพูชาครับ ลาวครับเวียดนามท่านผู้ชมนี่ครับนอกจากจะมีแหล่งช้อปปิ้งแหล่งท่องเที่ยวครับ จังหวัดขอนแก่นก็จะเป็นศูนย์การแพทย์ครับศูนย์การรักษาครับที่ เป็น อันดับต้นๆนะครับของประเทศไทยท่านผู้ชมนี่ครับ ก็ถือเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องดีครับที่เมืองรองครับทุกคนครับมีโอกาสได้ขยาย แล้วก็สามารถที่จะมีศักยภาพครับดึงดูดเม็ดเงินครับจาก คนครับทุกภูมิภาคครับมาที่นี่ฮะในอนาคตครับท่านผู้ชม ว้าวท่านผู้ชมให้ดูอันนี้คือ อีกด้านหนึ่งนะครับของตัวศูนย์บริการด้านการแพทย์ชั้นเลิศครับของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วโหนี่ฮะ จริงๆผมคิดว่าเครือเซ็นทรัลเขาก็มองเห็นการไกลท่านผู้ชมนี่ครับ ก็สามารถนี่ครับนักท่องเที่ยวหรือว่า คนที่มา รับการรักษาพยาบาลครับนี่ครับหรือว่าไม่ ว่าจะเป็นในส่วนของนักศึกษาครับนี่ครับก็มีแหล่งช้อปปิ้งแหล่งศูนย์การค้าชั้นนำครับเกิดขึ้นนะครับ ครับท่านผู้ชมดีคอนโดครับแคมปัสขอนแก่นนี่ครับก็เป็น sales office ครับนี่ครับก็ใครครับอยากจะมีที่พักในจังหวัดขอนแก่นก็สามารถมาจับจองได้ที่นี่ครับนี่ครับหรือว่ามาดูรายละเอียดได้ครับ ท่านผู้ชมโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับจะครอบคลุมครับทั้งในส่วนของ คณะต่างๆครับที่เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลครับอย่างด้านหน้าตึกตรงนี้ก็จะเป็นคณะทันตแพทยศาสตร์นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับโรงพยาบาลทันตกรรมครับก็อยู่ไม่ไกลจากในส่วนของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับนี่ฮะ คณะ เภสัชครับคณะทันตแพทย์คณะเทคนิคการแพทย์คณะพยาบาลศาสตร์คณะ ทันตแพทย์คณะแพทยศาสตร์ทุกคนก็จะอยู่ในส่วนของ บนรอบบริเวณของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ด้วยเช่นกันนะฮะ ท่านผู้ชมนี่ครับอาคารแต่ละตึกแต่ละหลังครับก็จะมีทางเชื่อมเป็นสกายวอล์คครับเชื่อมหากันนะทุกคนก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งครับที่ สะดวกสบายมากๆครับใครที่มารักษาพยาบาลที่นี่ฮะทุกคนแล้วก็ตรงนี้คือตัวอาคารนะครับ โรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้วก็เป็นทางเชื่อมครับกำลังก่อสร้างครับเพื่อเชื่อมไปยังนะครับอาคารความเป็นเลิศทางด้านการแพทย์นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ก็ใกล้จะเปิดให้บริการแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้แอดมินก็มาอยู่ที่ ศูนย์การประชุมและก็แสดงสินค้านานาชาติหรือว่า KICE นะครับทุกคนนะครับ KICE International Convention and Exhibition นี่ครับของจังหวัดขอนแก่นครับทุกคนนี่ครับพื้นที่นะทุกคนนี่ครับในส่วนของศูนย์การประชุมนานาชาติจังหวัดขอนแก่นครับมีด้วยกันประมาณ 7,500 ตารางเมตรครับท่านผู้ชมแล้วก็สามารถที่จะจุผู้คนได้ประมาณ 10,000 คนครับงานแสดงสินค้าต่างๆครับงานประชุมสัมมนานะครับก็จะมาจัดที่นี่ครับนี่ครับเป็นศูนย์ประชุมนานาชาติจังหวัดขอนแก่นครับที่ใหญ่โตแล้วก็สวยงามแห่งหนึ่งครับในภาคอีสานครับท่านผู้ชมนี่ครับก็จังหวัดขอนแก่นก็ได้สมกับเป็นเมืองแห่ง การจัดประชุมสัมมนาเมือง MICE City หรือว่าเป็นศูนย์กลางครับทางด้านการแพทย์การรักษาพยาบาลนะครับ คำว่า MICE ท่านผู้ชมก็คือตัว MICE M ก็คือ Meeting ครับ ก็เป็นการประชุมการพบปะกันครับ Incentive ก็ทุกคนตัว I ครับ Incentive นี่ฮะแล้วก็ตัว C ก็คือเป็นConvention ครับทุกคนนะครับเป็น Convention แล้วก็ตัว E ก็คือเป็น Exhibition นี่ฮะเป็นการรวมไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของการประชุมครับการ ให้รางวัลการจัดสัมมนาแล้วก็การ entertain นี่ฮะ ท่านผู้ชมแต่เป็นที่น่าเสียดายครับที่วันนี้ครับเป็นวันอาทิตย์ครับก็จริงๆตลอดทุกเดือนครับก็จะมีงานสำคัญครับงานจัดแสดงสินค้าครับการโชว์ผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างเช่นมอเตอร์โชว์ครับการแสดงอาหารแล้วก็นี่ครับสิ่งนวัตกรรมต่างๆครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของโซนภาคอีสานแล้วก็จากเพื่อนบ้านเราครับก็ มักจะมาเปิดตัวแล้วก็มาจัดแสดงสินค้าที่นี่ฮะ โอ้โหดูดิครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นธงนะครับอาเซียนนะฮะทุกคนก็ ในอนาคตจังหวัดขอนแก่นก็น่าจะเป็นมหานครครับเป็นฮับครับในทางภูมิภาคอินโดจีนนี่ท่านผู้ชมเรามีโรงพยาบาลอย่างโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับมีอาคารความเป็นเลิศทางด้านการแพทย์ครับซึ่งกำลังก่อสร้างใกล้จะแล้วเสร็จแล้วท่านผู้ชมแล้วก็มีห้างหรูๆครับสาขา2อย่างเซ็นทรัลขอนแก่นแคมปัสครับแล้วก็คอนโดครับอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นมากมายท่านผู้ชมนี่ครับก็ใครทุกคนที่อยากจะมาเห็นความสวยงามเห็นความยิ่งใหญ่ใหญ่โตแล้วก็อยากมาเห็นว่าจังหวัดขอนแก่นครับมีเศรษฐกิจแล้วก็มีความเจริญแค่ไหนครับก็สามารถเดินทางมาเที่ยวได้ครับทุกคน สายการบินก็มี วันละ4เที่ยวบินครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสุวรรณภูมิและก็ในส่วนของดอนเมืองครับนี่ครับท่านผู้ชม อันนี้คือทางเดินนะครับท่านผู้ชมเชื่อมต่ออาคารแต่ละหลังครับภายในโรงพยาบาลศรีนครินทร์นี่ครับท่านผู้ชมสะดวกสบายมากนะครับจะให้ดูภาพครับมุมสูงจากตรงนี้ครับให้ดูตัวอาคารครับตึกสูงประมาณ16ชั้นครับของนี่ครับศูนย์บริการ ความเป็นเลิศทางด้านการแพทย์ครับนี่ครับของ จังหวัดขอนแก่นครับอยู่ในส่วนของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับท่านผู้ชมนี่ฮะ นี่ครับทางเชื่อมตรงนี้ก็กำลังจะเชื่อมหาตัวอาคารแต่ละหลังด้วยเช่นกันนี่ฮะ โอเคนะท่านผู้ชมนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้ครับก็พาท่านผู้ชมมาดูครับ ตัวโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับโรงพยาบาลชั้นนำครับของทางภาคอีสานครับนี่ฮะแล้วก็ โครงการก่อสร้างครับอาคารความเป็นเลิศทางด้านการแพทย์ครับนี่ฮะ ก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วก็จะใกล้เปิดให้บริการแล้วครับแล้วก็อัปเดตครับ ห้างหรูครับที่กำลังจะเปิดขึ้นสาขา 2 ครับของเซ็นทรัลครับก็คือ ห้างเซ็นทรัลขอนแก่นแคมปัสครับสาขา2นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ศูนย์ประชุมนานาชาติขอนแก่นหรือว่าไครส์นะครับท่านผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งของความภาคภูมิใจครับของคนทางภาคอีสานนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ในอนาคต จังหวัดขอนแก่นก็น่าจะเป็นมหานครครับทาง ภูมิภาคนี้ทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็เพื่อนบ้านครับไม่ว่าจะเป็นทั้งลาวเขมรกัมพูชาเวียดนามนะครับก็คงจะมาใช้บริการที่นี่ครับแล้วก็สามารถที่จะนี่ครับดึงอุดดูดเป็นเงินครับได้มากนะครับสำหรับจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านผู้ชมขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนวันนี้ครับมีความสุขในวันหยุดแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีแล้วก็มีความสุขกับทุกคนนะครับสวัสดีครับ